สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เจซี่มาอีกแล้วมาแนะนำอาหารจีนในมาเลเซียที่ทำเองได้ในบ้าน รากบัวผัดหมูสามชั้นใส่เต้าหู้ยี้จ้า รสชาติจะเค็มๆหวานหน่อยๆ อร่อยอย่าบอกใครเลย วัตถุดิบแรกที่ต้องเตรียมก็คือกระเทียมประมาณ 4-5 กลีบ รากบัว นี่ถอนออกมาอย่างนี้เลย รากบัวอย่าลืม ผ่าหนังมันออกนะจ๊ะ เอ๊ะเขาเรียกหนังหรือเปล่า ผ่าเปลือกออกนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็เชือดเป็นแว่นๆ บางๆก็พอนะคะ อย่าหนาเกินไป บางประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ส่วนกระเทียมอย่าลืมสับให้ละเอียด ละเอียดประมาณนี้เลย วันนี้เจซี่ใช้หมูสามชั้น 200 กรัมจ้า นี่เลือกไขมันน้อยๆ เนื้อเยอะๆ หลังจากนั้นถ้าใครชอบกินหนังไม่ต้องเชือดออกก็ได้นะคะ เจซี่ไม่ชอบกินหนังก็ต้องผ่าออก วิธีผ่าก็คือกดมีดลงไปแล้วค่อยๆดึงหนังออกมาเลยแบบนี้ มันจะหลุดออกมาง่ายๆจ้ะ ตอนทำก็ระวังมือหน่อยนะคะ แค่นี้หนังก็หลุดออกมาแบบสบายๆ ทิ้งเลยจ้ะ แล้วก็เชือดเนื้อหมูของเราเป็นชิ้นๆ ชิ้นพอดีคำนะคะ โอเค ไซส์ประมาณนี้ก็ได้แล้ว ตอนนี้เรามาเตรียม เครื่องปรุงเลยจ้ะ เต้าหู้ยี้นี่ยี่ห้อนี้เลยเจซี่ใช้ 2 ก้อน แล้วก็ตามมาด้วยน้ำของมัน 3 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ถ้ากลัวเค็มไปใส่ 2 ช้อนโต๊ะก็ได้ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา พริกไทยป่น 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า บี้บี้มันเข้าไปบี้ให้เต้าหู้ยี้แหลก ตอนผัดมันจะได้ง่ายๆ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค วัตถุดิบทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้ว เรามาลงมือทำกันเลย อันดับแรกเตรียมกระทะให้ร้อน แล้วก็เทหมูสามชั้นของเราลงไป วันนี้เจซี่จะไม่เติมน้ำมันนะคะ เจซี่จะใช้น้ำมันจากหมูสามชั้น ผัดมันเข้าไปเลยจ้ะ ใช้ไฟกลาง ค่อยๆบีบน้ำมันออกมา นี่เห็นไหมน้ำมันออกมาแล้ว หมูสามชั้นของเราก็ทั้งกรอบทั้งนุ่มเลย วิธีนี้จะอร่อยมากเลยนะคะ พอไขมันของหมูไหลออกมาแล้ว เราก็ใส่กระเทียมสับของเราลงไปได้เลย ผัดให้หอมเลยค่ะ เมนูนี้เจสซี่ขอบอกเลยได้กินทุกตรุษจีนเลย ทุกวัน เขาเรียกนะ สารทจีน ไหว้เจ้าอะไรพวกเนี้ย จะได้กินชอบมากเลยเมนูนี้ กินกับข้าวเปล่าหรือข้าวต้มนี่ แมชสุดๆ โอเค หลังจากนั้นก็ใส่รากบัวลงไปเลย กับน้ำปรุงรสของเราลงไปเลย ตามมาด้วยน้ำเปล่า 2 ถ้วยตวง เทลงไปเลยจ้ะ ตอนนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน แล้วก็หาฝามาปิดกระทะไว้ ตุ๋นไปประมาณ 40 นาทีนะจ๊ะ โอเค 40 นาทีผ่านไปแล้ว อย่าลืมนะคะ ลองชิมรสชาติดูก่อน ถ้าเกิดเค็มจัดก็เติมน้ำ ถ้ารสชาติโอเคแล้ว ความเค็มใช้ได้แล้วก็ปิดไฟ ใส่จานนำขึ้นโต๊ะได้เลยจ้า สูตรนี้ง่ายๆ ทำง่ายแบบสุดๆ ตรุษจีนนี้หรือสารทจีนไหนลองทำตามดูนะคะ ลองทำให้อากงอาม่า อาผอเหล่าอึ้มลองทานดู รับรองติดใจ เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย